สวัสดีครับ
เอาตัวไหนอะ
วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็มาที่อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาพิสูจน์แปลงนาที่ใช้เทคนิคการปั่นฟางสดนะครับ พร้อมกับเทคนิคแกล้งข้าวด้วยนะครับ
อ่าครับดูนะครับมาเราดูแปลงนาว่าเนี่ยปุ๋ยใส่ครั้งเดียวยาฉีดหนึ่งครั้งแล้วไหมครับมอตอฟางไม่มีแล้วต้องการให้หญ้าขึ้น หญ้ายังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลย ขึ้นมา หญ้าขึ้นมาอย่างนี้เราไม่ไม่เป็นไรเลยครับคือข้าวใบข้าวจะจะ ปิดหมดแล้วถ้ายิ่งเยอะเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวข้าวออกรวงปุ๊บเดี๋ยวเราหญ้าตัวเนี้ยเป็นปุ๋ยสดอีกทีหนึ่งคือได้สองเด้งเลยคือได้ทั้งข้าวด้วยได้หญ้าด้วยเป็นปุ๋ยสดทั้งในตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูรากข้าวกันครับถอนกอข้าวกัน นี่ครับ เนี่ยดู เนี่ยครับถอนยังไม่จะขึ้นเลยครับเราต้องโยกโยกต้องโยก นี่ดูราก แล้วก็
อันนี้ใบชี้ตั้งดีนะครับ
ใบตั้งตลอดครับนี่คือใบตั้งคือใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
อันนี้มันเป็นยันกันเพี้ยเลยนะครับ
ใช่เราไม่ต้องยาครั้งเดียวเองแล้วปุ๋ยครั้งหนึ่งเห็นไหมครับแล้วดูข้าว เนี่ยเรารอให้แตกแหลงอีกทีหนึ่งแล้วใส่ปุ๋ยหนเดียวข้าวออกแล้วเราพอแล้วครับ
เดี๋ยวขอดูรากชัดๆครับพี่นนท์ครับ อีกด้านนึงครับ
นี่ครับคือราก จะขาวนะครับไม่มีรากดำเลยรากออกขาวเลยนะสังเกตดูรากขาวไม่มีรากดำ ถ้าข้าวไม่สมบูรณ์ข้าวจะไม่สมบูรณ์คือถ้าจะเป็นรากดำแต่นี่ข้าวสมบูรณ์รากออกขาว ใช่ไหมครับดูราก
ดำดำขาวขาว
เนี่ยขาวเจาะไม่มีดำเลยไม่มีรากดำเลยมีแต่รากขาว
อืม ครับ
เนี่ยเราทาไปตูดได้เลยว่าไม่มีการมาฟางและข้าวจะเจริญเติบโตดี
โอ้
อันนี้คือแปลงนาปั่นฟางสด
ใช่ใช่เป็นน้ำฟางสด
ฟางสดแน่นมากเลย
อ่าแล้วน้องมาร์คครับ
อ่ะ
มาเดี๋ยวถอนมั่ง มาพ่อถอนมาจะถอนมั่ง
มาร์คสอนไหวไหมครับ
ดึงดึงกกดึงกกที่ลูกเนี่ยครับคือมันดึงกกเนี่ยมันคือเด็กๆถอนไม่ไหวเลยครับเด็กๆเนี่ย นะครับคือความเล็ก
มาร์คย่อย่อลง
อ่ายังลงเออไม่ไหวคือมันเหนียวเนี่ยคือมันแข็งแรงมากนะคือข้าวแข็งแรง
แข็งแรง
เนี่ยเนี่ยขนาดคนโตยังจะดึงไม่ไหวเลยครับเนี่ย นี่นะครับ
นี่
เนี่ยดู ขนาดเด็กๆเนี่ยถอนไม่ไหวเลยครับ
โอ้โห
ดู
อันนี้รากขาวๆเพียบ
เออใช่ขาวทั้งนั้นเลยนี่ทำให้ตูดได้เลยว่าไม่มีการมาฟางและข้าวจะเจริญเติบโตดีแล้วเราจะไม่ต้องไปเสียยาทำไมทั้งสิ้นยาหมักยายาสลงสลายฟางเราไม่ต้องเห็นครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ ดินดูดิน ไม่มีเลยดินจะดำนะครับรากขาว คือสมบูรณ์ไม่มีรากดำ
ครับ
เนี่ยเราท้าได้เลยดินเนี่ยนี่ดูดินไม่มี ดินจะเหนียว ดำเลย
แยะ
ไม่ใช่ดินเสียไม่ใช่ดินเสียและดินจะงาม
ครับ
นี่เห็นไหมครับ
อันนี้ก็พิสูจน์กัน
อ่าเห็นเห็นเลยอ่าใช่แล้วดูใช่ดู
ตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ปั่นฟางสด จนวันนี้ข้าวเตรียม
ตัวนี้เตรียมเตรียมแต่งตัวแล้วครับ
เตรียมแต่งตัวตั้งท้องแล้วนะครับ
ครับตั้งท้องแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวก็ได้ผลผลิตเลยครับเนี่ย
ครับ เดี๋ยวติดตามกันอีกทีตอนเก็บเกี่ยวครับ
ใช่แล้วน้ำสูบครั้งเดียวเองครั้งเนี้ย
ครับ
เนี่ยสองเดือนแล้วปล่อยแห้งต้องการให้หญ้าหญ้าก็ไม่ขึ้นเราท้าพิสูจน์ได้ว่าน้ำสูบครั้งเดียวไม่เคยสูบอีกเลย ถ้าฝนมาอย่างนี้เราก็ประหยัดไปตังค์ไปใหญ่เลยไม่ต้องสูบแล้วยิ่งกระเป๋าเงินเข้ากระเป๋าใหญ่เลยตอนนี้
ครับ